หลวงปู่ท่านอบรม พระที่ออกจากโบสถ์ บวชใหม่ๆ หลวงปู่เทศนะ ท่านอบรม เราบวชเข้ามาแล้วมันก็ต่างจากเพศคฤหัสถ์ เพศคฤหัสถ์เขาก็มีหน้าที่ที่ต้องทำ เพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัว ของเราไม่ทำอะไรเลยว่างั้น นะ บิณฑบาต นะเลี้ยงชีพ นะบิณฑบาตเลี้ยงชีพแล้วก็ ทำข้อวัดปฏิบัติซึ่งไม่ได้ทำให้ใครเลยนะทำให้เราอย่างเดียวเลย นะเราได้ล้วนๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะเต็มเปี่ยมเลย นะเต็มเปี่ยม นะ โดยเฉพาะเรื่อง สวดมนต์ทำวัด ทำข้อวัดปฏิบัติท่านว่าอย่างนี้นะ การที่จะตอบแทนบุญคุณญาติโยมนะ สวดมนต์ทำวัด นำทำข้อวัดปฏิบัติปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะ ตอบแทนบุญคุณได้แล้วนะท่านว่าอย่างนี้นะ เออ ถ้าใครทำบกพร่อง นะสวดมนต์ก็ไม่ มาก็มาช้า ปฏิสังขายโยค่อยๆค่อยๆเข้ามาอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ไม่ตอบแทนเขาไม่ได้แล้ว คุณจะคิดว่าคุณไม่มีวัวมีควายนะมันจะเป็นอย่างอื่นเรียกไปใช้เขา ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่าถ้าใคร กินข้าวศรัทธาญาติโยมแล้วไม่ได้ตอบแทนเขาจะเป็นวัวเป็นควายให้เขาใช้ท่านว่าอย่างนี้นะ ทุกวันนี้พระก็ว่าไงรู้ไหม เออไม่มีวัวมีควายหรอกเดี๋ยวนี้ก็มี รถไถนาเหมือนกันเออมันจะเป็นอย่างอื่นนั่นแหละ เออจะไปเป็นอย่างอื่นไปเป็นเป็ดเป็นหมูให้เขาเชือดให้เขาฆ่านั่นนะตายไปนั่นนะ นะขี้เกียจทำข้อวัดปฏิบัติอันนี้หลวงปู่ท่านว่าอย่างนี้นะก็จริงๆด้วย มาสังเกตดูว่าเออทำไมไม่อยากทำกันนะ อ๋อเพราะว่ามันเป็นบุญไงพวกเรา นะมันเป็นบุญ นะการทำสิ่งเหล่านี้มันขี้เกียจนะมันเป็นบุญ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยง่ายง่ายง่ายมากๆเลยว่างั้นเถอะ แต่ทำไมขี้เกียจ ทำไมไม่อยากทำนะ นะมีพระอยู่รุ่นหนึ่ง แต่มาไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะพระบวชใหม่เนี่ยนะในวัดเนี่ย แต่เขาก็แอบกันใช้กันไง แต่มามันก็บังเอิญบังเอิญมีเทวดาว่างั้นเทวดาช่วยช่วยทุกงานนั่นแหละ เออไปกวาดรอบกุฏเขานั่นนะกุฏเขาก็ไม่ทำกุฏเขาไม่ทำความสะอาดอาจารย์ก็ไปกวาด คุยโทรศัพท์อยู่บน ในใน ในที่ฟังนะ เออ ไอคนที่โทรมาก็ อนุโมทนาด้วยไงเอออนุโมทนาด้วยนะได้มาบวชได้มาเพื่อปฏิบัติขอโทษขอโทษนะขอโทษขอโทษก่อน อนุโมทนาหานอะไรกูทุกข์จะตายมันว่าอย่างเงี้ยนะพระองค์นั้นน่ะนะ เออ เขาอนุโมทนาบุญที่เราได้บวชแต่ไอ้คนที่คุยโทรศัพท์บอกว่ากูทุกข์จะตายมึงมาบวชลองดูที่ว่างั้นเอ้า เอออย่างนี้ก็มีเนาะ อย่างนี้นะพวกเรา ตกลงเขาคิดว่าเอามาบวชแล้วจะมาสบายเลยอย่างนี้หรือไงหรือยังไงไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ ครูบาอาจารย์ท่าน ที่พวกเราได้ยินไหมว่า ขี้เกียจขี้คร้าน ให้ไปบวชซะไปนั่นน่ะ ไม่ใช่หมายถึงเอามาทิ้งในวัดนะบวชเข้ามาในวัดมันจะขยัน มันนำฝึกฝนอบรมมันว่าอย่างนี้นะ ถ้ามึงขี้เกียจขี้คร้านอย่างนี้มึงไปบวชซะว่าอย่างนั้นพ่อแม่บ่นนะนะ ไปบวชแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไง เออ คนนอนตื่นสายก็ตื่นเช้าใช่ไหมพวกเรายังทำทำไมทำไมทำได้พวกเรายังทำได้เลยใช่ไหม เออตีสองกว่าใช่ไหมพวกเรามาเนี่ยนะ เออตีสามอาจารย์ลงมาพวกเราพร้อมกันแล้ว ไอ้คนไม่มาก็คือไม่มาหรอกว่างั้นเถอะ ไอ้แค่สิบห้าวันนี่ก็ทำไม่ได้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงละทางโลกกันนะ เออไม่รู้จะว่ายังไง เนี่ยนะพวกเราฟังให้ดีนะอันไหนที่มันเป็นข้อวัดของเราเนี่ยนะมันไม่ยากอะไรเลยนะนิดเดียวเองทำวัดก็นิดเดียวบิณฑบาตก็นิดเดียวสามสิบไม่ถึงสามสิบนาทีบิณฑบาตนะ เมื่อก่อนเนี่ยเดินไปกลับ ไม่ได้มาขี่รถเดินไปกลับแล้วไม่ใช่ถนนอย่างนี้มันถนนลูกรัง เท้าน่ะแดงเลยว่างั้นเถอะ ถ้าฝนตกก็ย่ำโคลนไป อันนี้ถือว่าถือว่าอย่าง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 เบาที่สุดนะสองกิโลเนี่ยจริงๆมันต้องสามกิโลขึ้นไปถึงจะพอดี สามกิโลถึงเจ็ดกิโล นะ มาเนี่ยอยู่กับหลวงปู่ประเสริฐเนี่ยสองปีเนี่ยเจ็ดกิโลนะ เมื่อก่อนคิดว่าสี่กิโล ที่ไหนได้พอเขาทำถนนหนทางแล้วก็มีเสาหลักเสากิโลเจ็ดกิโลนะพวกเรา นะไปกลับเจ็ดเท่าไหร่กี่กิโลสิบสี่กิโล เดินบิณฑบาตนะนะ แล้วก็ไม่มีใครที่จะขาดไม่มีเลยก็เดินอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ใส่รองเท้าไปถึง ถึงท้ายบ้านก็ถอดรองเท้า เวลาออกมาจาก บิณฑบาตเสร็จรองเท้าหายเกลี้ยง นี่หลวงปู่ท่านถามดูเลย ต้องได้ผู้ใหญ่บ้านต้องประกาศใครขโมยพระขโมยรองเท้าพระไปเอามาคืน ไอ้แค่รองเท้าฟองน้ำตราดาวเทียมตาช้างดาวมันก็ขโมยนะพวกเรา เออ สิบสี่กิโลไปกลับเดี๋ยวนี้ก็ยังมี ที่อ่าเนี่ยถ้ำพระเนี่ยนะ บ้านกลางใหญ่ก็สิบสี่กิโลเหมือนกันไปกลับแต่เดี๋ยวนี้ก็มีรถ เออยิ่งสบายเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลกนะ ความลำบากก็ทำให้คนเรานี่เออแข็งแกร่งทำให้คนเรามีคุณธรรม เจริญวัตถุแล้วเสื่อมคุณธรรมอันนั้นไม่ผิดนะเป็นจริงๆเลยไม่ผิดเลย นะเมื่อก่อนลำบากลำบากจริงๆแต่ทำไมถึง ได้คุณธรรม นะเจริญอย่างหนึ่งมันก็จะเสื่อมอย่างหนึ่งเพราะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีเพิ่มนะ เข้าใจไหมถ้าความเจริญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ความเสื่อมก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ ถ้าความเสื่อมหกสิบความเจริญก็แค่สี่สิบความเสื่อมเจ็ดสิบความเจริญก็แค่สามสิบมันมันมีแค่นี้เอง นะ จริงๆแล้วเราพยายามตั้งอกตั้งใจนะเพราะเราเออเป็นเพศเนี่ยเป็นเพศอุดมเพศที่เพศที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วโดยเฉพาะสมณเพศเนี่ย นะเขากราบไหว้นะพวกเรานะ เขากราบไหว้เนี่ยผมเห็นเพื่อนผมก็ นะ ก็พวกเราก็อ่อนน้อมเมื่อกี้อาจารย์เดินขึ้นมาพวกเราก็กราบทั้งกราบทั้งยกมือไหว้บางคนก็ต้องกราบอย่างเงี้ยมันมัน คือเป็นอะไรที่ พวกเราก็รู้จิตใจที่อ่อนน้อมมันเป็นอย่างนั้น บางทีผมไปแสดงธรรมผมก็อายอายนะญาติโยมกราบผมอะผมก็ไม่อยากเดินไปไม่ได้เหมือนกันเถอะ กราบตามรายทางไปอย่างเงี้ย เราก็จะเดินไม่ได้ เออทำไมก็โยมเขากราบจะไปเดินดุมดุมดุมไปอย่างเงี้ยนะนะเออ ทำไมต้องกราบไหว้พวกเราทั้งๆที่เขาให้เราเนี่ยนะ ทำไมเขาให้พวกเราแต่ทำไมเขากราบพวกเราเขาคิดว่าพวกเรานี่มีคุณธรรมสูงกว่าเขาไง เออมีคุณธรรมสูงกว่า เขาอยากจะได้บุญกับเราเรานี่เป็นเพียงแค่ทำเฉยๆเขาเป็นผู้สนับสนุน ความหมายของผมที่ผมพิจารณานะ เราไม่ได้ใช่ญาติพี่น้องโอ้โหเจ็บไข้ได้ป่วยเขาดูแลมากกว่าพ่อแม่เราอีก ทำไมดูแลดีกว่าพ่อแม่อ๋อก็พ่อแม่ไม่มีรถไม่มีรานี่ ไม่มีเงินไม่มีทองนี่ ที่จะไปโรงพยาบาลดีๆไปก็ไปรอที่โรงพยาบาล รัฐนั่นแหละรอไปเถอะ เออ แต่นี่เรานี่โอ้ยขอให้บอกว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเถอะ โรงพยาบาลรัฐมันช้าใช่ไหมไปโรงพยาบาลเอกชนคืนละหมื่นสองหมื่นเขาก็เสียให้ ทำไมเป็นอย่างนั้น อ๋อเพราะว่าเขาคิดว่าเรานี่ดีกว่าเขา เพราะเขาคิดว่าเราประเสริฐกว่าเขา เขาอยากได้คุณงามความดีจากเราอยากได้บุญอยากได้กุศลกับเรา สิ่งที่เราตอบแทนเขาคืออันดับแรกคือปฏิบัติตัวก่อน ปฏิบัติเห็นช่องเห็นทางแล้วไปชี้แนะเขาเขาเจริญรุ่งเรือง นะบางทีเขาบอกว่าโอ้ยโยมเป็นอยู่ทุกวันนี้โยมเจริญทุกวันนี้ก็เพราะอาจารย์โยมเพราะอาจารย์ บางทีเราก็ไม่อยากให้เขาทำบุญไง ผมก็แปลกเหมือนกันนะทำไมถึงเพราะเกิดมายากจนเพราะอย่างนี้แหละเขาทำบุญก็ไม่อยากให้เขาทำตัวเองก็ไม่ทำอีกต่างหากนะ ทำบุญทีเยอะๆเนี่ยโอ้ยอย่าโยมเอ้ยอาจารย์ไม่ลำบากอะไรหรอกบิณฑบาตเต็มบาตรโอ้ยอาจารย์แค่นี้มันนิดน้อยไป สิ่งที่อาจารย์ให้พวกโยมนั้นมากมายกว่ากว่านี้หลายเท่าอย่างนี้นะ อย่างนั้นเนี่ยพวกเราเราต้องทำตัวของพวกเรา คำว่าขี้เกียจขี้คร้านนะมันไม่มีนะขี้เกียจขี้คร้านนะมันเป็น อบายมุข พวกเราอาจจะคิดว่าเอออบายมุขมันไม่มีมีมีด้วยเหรออบายมุขนะพวกเราในขี้คร้านเนี่ยนะ เออเป็นอบายมุขเหตุแห่งความเสื่อม อ้างหกอย่างเห็นไหมอ้างว่ายังเช้าอยู่เย็นนักหนาวนักร้อนนักกระหายนัก เออ แล้วไม่ทำงานเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละเกียจคร้านเป็นอบายมุขคือเหตุแห่งความเสื่อม นะฟังไว้ให้ดีนะว่าความเป็นพระเนี่ยมันต้องขยันขยันกว่าขยันกว่าโยมแบบ ร้อยเท่าเลยแหละว่างั้นเถอะ นะอย่างที่ พวกเราเห็นครูบาอาจารย์น่ะนะ ในหลวงปู่ประเสริฐเจ็ดสิบแปดปีหลวงปู่เทศเก้าสิบปีท่านไม่เคยหยุดในธรรม นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์นะ ท่านนั่งเองไม่ได้ผมนี่แหละอุ้มท่านน่ะนะมีเพื่อนช่วยอุ้มเอวผมจะอุ้มขา นั่งพับเพียบนั่งทับก้นให้ท่านจุดธูปเทียนธูปธูปไม่มีควันเทียนน่ะสักสองดอกน่ะสลับกันเพราะหลวงปู่ประหยัดมาก นะจุด ข้างละเล่มว่างั้นเถอะหลวงปู่ประหยัด สวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วก็ถ้าก็นั่งเราก็ต้องได้อุ้มท่าน นอนนะพวกเรา อย่างเห็นเราโอ้โหถ้าเรา เราทั้งเห็นด้วยทั้งท่านก็พาปฏิบัติด้วยถ้าเราไม่ทำมัน มันจะเละมันจะเลวกว่าคนอื่นขอโทษขอโทษคำไม่เพราะมันจะเลวกว่าคนอื่นที่เขาไม่เห็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันครูบาอาจารย์ก็พาทำกันอยู่ทำให้เห็น ปัดกวาดเช็ดถูอย่างเงี้ยโอ้ยรับรองมันเต็มนะถ้าพวกเราสังเกตดูนะ ฉันข้าวเสร็จจัดอะไรเสร็จเขาทำอะไรครูบาอาจารย์ที่อยู่ก่อนอ๋อเขาปัดกวาดเช็ดถูเจ็บเสือเจ็บอะไรเราก็รีบทำไงบางคนไม่ไม่ไปล้างบาตรนะ บางคนยังไม่ล้างบาตรนะ เออ รีบมาทำข้อวัดแต่ว่าบาตรเกลี้ยง บาตรสะอาด ใครล้างให้ หมาล้างให้ หมาล้างให้ล้างบาตร เออบางคนก็มัวคุยเพลินอย่างเนี้ยคุยกับเพื่อน มาล้างบาตรให้ เกลี้ยงเลยว่างั้นเถอะ เออ อย่างนี้นะพวกเราอันนี้หลวงปู่ท่านบอกสอนผมตั้งแต่ออกจากโบสถ์ ต้องไปขอนิสัยท่านเพราะว่านี่อุปชฌาย์มาจากที่อื่น นะพวกเราเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งสัทธิวิหาริกของผมด้วยนะหลายองค์หลายองค์เนี่ยเป็นสัทธิวิหาริกคือผมเป็นอุปชฌาย์ด้วย คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดพวกเรานั่นนะผมเนี่ยนะเปรียบอย่างนั้นนะ อุปชฌาย์เนี่ยเปรียบเหมือนกับพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิด ไม่มีอุปชฌาย์ก็บวชไม่ได้ หลวงปู่ท่านบอกว่า ให้ต่างคนต่างรับผิดชอบในข้อวัดปฏิบัติอย่าไปเกี่ยงกันอย่าไปมองคนอื่น มันจะพร้อมเพรียงกันเองท่านว่าอย่างนี้นะเออจริงๆไหม ไม่รอกันนะอันนี้เวรฉันใช่ไหมล้างห้องน้ำเมื่อก่อนก็ล้างห้องน้ำตอนเช้า เออ ผมก็จะจำคำนี้ผมเป็นคนซื่อผมเป็นคนโง่ ผมไม่มีปัญญาผมครูบาอาจารย์บอกผมจะเชื่อเพราะว่าผมไม่มีปัญญาผมคิดเองไม่ได้เนี่ย ฉันเสร็จก็เวลาเวรห้องน้ำไปล้างห้องน้ำ ครึ่งไปแล้วครับครึ่งไปแล้ว กว่าเพื่อนจะเสร็จ พอจัดเวรปั๊บครูบาอาจารย์ที่ขี้เกียจทำงานก็เอ้ยขอย้ายไปอยู่ในเวรท่านบุญทวี ทำไมอ๋อไม่บ่นไง ทำไมไม่บ่นเพราะว่าเราทำเยอะเราก็ได้บุญเยอะไง ไปเกี่ยงคนอื่นโอ้คุณน้นก็ทะเลาะกันอย่างนี้นะ คนช้าคนเร็วคนอย่างนั้นงี้มันไม่ใช่หลวงปู่จะบอกว่าต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองรีบทำ มันจะเป็นบุญเป็นกุศลเออนี่เป็นจริงๆนะพวกเรานะเป็นบุญเป็นบารมีจริงๆเลย ผมไม่เคยคิดหรอกสิ่งที่ทำมาว่ามันจะเป็นบุญ ตั้งหน้าตาตาทำตามตามตารางที่ท่านวางไว้นั่นแหละท่านทำสอนยังไงก็ทำตามทุกอย่าง แต่มันเป็นบุญเป็นกุศลไปเอง นะอย่างที่เจ้าคณะ รองเจ้าคณะจังหวัดท่านพูดวันนั้นแหละ ที่จริงมันไม่ใช่หรอกที่คำพูดมันถูกไม่หมดท่านบอกว่าท่านอาจารย์บุญทวีเนี่ยได้ดูแลอุปถากหลวงปู่ รับใช้ใกล้ชิดเลยเห็นข้อวัดปฏิบัติหลวงปู่เยอะท่านเลยเก็บไว้เยอะไม่ใช่ทุกคนก็เห็นหมดนั่นแหละ แล้วแต่ใครจะจะเฉลียวใจว่างั้นแต่ว่าเออสิ่งที่หลวงปู่ท่านพาทำมันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี เป็นการชำระกิเลส ชำระกิเลสจริงๆนะพวกเรานะความขี้เกียจขี้คร้านเนี่ยนะ เออเบื้องต้นเลยและถึงที่สุดด้วย นะถ้าเราขี้เกียจเราจะทำสมาธิได้หรือถ้าเราขี้เกียจเราจะเป็นพระเป็นเณรได้หรืออย่างนี้นะ จำไว้นะศรัทธาญาติโยมก็ดีที่บอกว่า ลูกขี้เกียจน่ะนะบอกว่าไปบวชน่ะนะไม่ได้หมายถึงว่าบวชแล้วมันจะสบายไม่ใช่ บวชจะมันจะได้เปลี่ยนแปลงมันจะได้ปรับปรุงตัวเองมันจะมาตื่นสายได้ยังไงก็บิณฑบาตตั้งแต่ตีห้าครึ่งนี่ใช่ไหม บิณฑบาตตอนสว่างไอ้อยู่บ้านมันจะไงมัน ห้าโมงเที่ยงมันตื่นขึ้นมาอย่างนี้นะ มันต้องมาเปลี่ยนแปลงมันต้องมาปรับปรุงใหม่หมดนอนก็นอนเร็วมันจะตื่นเช้า เอออยู่บ้านทำไมมันตื่นสายอยู่เล่นโทรศัพท์อยู่ตีหนึ่งเที่ยงคืน อย่างนี้นะ อันนี้ฝากฝากไว้นะถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาสั้น จริงๆมันไม่ใช่ไม่จำกัดนะ ไม่จำกัดเวลาหรอกเรื่องเหล่านี้มันไม่เกี่ยวเลย ขอเราตั้งใจเถอะอากาลิโก เราไม่จำกัดการจำกัดเวลานะการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีโดยเฉพาะทำสมาธิภาวนาเนี่ยต้นไม้เป็นร้อยปีสองร้อยปี เขาตัด ไม่ถึงวันนะ ถึงเป็นจะเป็น เลื่อยเครื่องก็ดีเลื่อยเครื่องยิ่งเร็วเลื่อยยนต์นะ ถ้าเลื่อยมือนี่ก็ไม่ไม่ถึงวันหรอก อันเดียวกันเลยกิเลสสะสมมากี่ภพกี่ชาติเยอะแยะมากมายหลายภพหลายชาติก็ช่าง แต่ถ้าประพฤติปฏิบัติถูกทางน่ะนะเหมือนกับตัดต้นไม้ก็เรียกว่าอากาลิโกไม่จำกัดการจำกัดเวลานะ เอาใครพอที่จะให้พรบวชมานั้นหลายๆครั้งนะให้พรแล้วคนเดียว ได้ไหมยะถาแล้วก็ คาถาด้วยนะ
ได้ครับ
ว่าเด้บวชมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สพพิติโยวิวัชชันตุ นิจังวุธาปจายโน ชาตารโรธรรมามันตันเต อายุวันโนสุขัง บาลัง เนี่ยว่าดิ สัพพะธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติลนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมกัลธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะทินสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตภยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตโภปัตถวาสาเพเตทนนิเมตตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุวะโยวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา อเนกา ตรายาปิวินาสันตุจเตทัสสะชยสิทธิทานังราภังสติภากายะสุขังพลังสิริหายุจวัลโนจะโพคาวติยยสวาสตวาสะจะอายุวันจะเทวติเทภวันตุเตภวตุสัพพะบังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพะภังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวัน กลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต ใครที่จะไปทำบุญเก้าวัดนั้นได้แปดวัดแล้วนะ อายุวัฒโกธนวัฒโกศิริวัฒน์อันนี้มันเจ็ดวัดแล้วนะนะ แล้วก็หินมะเป้งวัดหนึ่งแล้วไปอีกวัดหนึ่งก็ครบแล้ว